ด็กดีฮักถิ่นแชนแนลนะคะ จะพาพี่น้องมาหาหน่อไม้โจดค่ะ เห็นกอด้านหลังนะคะ ต้นโจด เป็นหน่อไม้ชนิดหนึ่งเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ หน่อเล็กๆ แต่ว่าเป็นที่นิยมรับประทานนะคะ สำหรับคนท้องถิ่นเอิ้นว่าหน่อโจดค่ะ วันนี้ก็มีสมาชิกค่ะ มีน้องเฟิร์น แล้วก็มีองครักษ์ อันนี้ดุกดิก ดุกดิกทักทายหน่อย <laughs> อันนี้ดุกดิกนะคะ แล้วก็แม่อ้อย เดี๋ยวจะพาไปหาหน่อไม้กันค่ะ ที่จะเอิ้นบ่คือกันนะคะ บางคน บางพื้นที่จะเอิ้นหน่อไม้ป่า แต่ว่าแถวบ้านแม่อ้อยเอิ้นหน่อไม้โจด เอิ้นหน่อโจดจ้ะ นิยมเอาไปแกง ไปต้ม ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง เฮ็ดหน่อไม้ดอง ได้คือกันกับหน่อไม้ทั่วไปค่ะ
แม่
ไหน ได้อีกแล้ว เออ เอามาหานำก้นเพิ่นบ่จักนี่เนาะ นี่ค่ะ นี่ได้แล้ว แป๊บเดียวนะคะ นี่กอเดียว เนี่ยได้อีกแล้ว เนี่ยค่ะ หน่อเพิ่นจะบ่ใหญ่ เฮาหักเอานี่ กอนี้มีสองหน่อ เอาหลุดมือ นี่ ส่ำนี่ ได้อีกแล้วค่ะ ถ้าเป็นหน่อแบบนี้เฮาขุดลงแน่น้อยหนึ่งค่ะ มันสิได้หน่อนางดินทั้งลุ่มนำ เพราะว่าเนื้อเพิ่นสิอ่อนอยู่ช่วงนี้ เฮาขุดลงไป นี่ ส่วนนี้จะหวานนะคะ นี่ ส่วนนี้อร่อยมาก ได้ไหม ได้ไหม ฮึบ เฟิร์นหัก เฟิร์น เฟิร์นหัก เฟิร์น ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้ย เอาพลังข้าวเหนียว หักลูกหัก โอ้ย เดี๋ยวมาดูสิ โอ้โห โอ้โห เหลือหลอดได้จังใดวะ <laughs> มาหานำก้นเขาได้นี่พี่น้อง นั่นหน่อหนึ่ง เพิ่นแนมบ่เห็นติละมันบังเนี่ย อึ๊บ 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 เอาเฟิร์น เอา อึ๊บ อื้อหือ สองหน่อใหญ่ๆเลย ขอบคุณนะคะที่เหลือไว้ให้ <laughs> ไป กอนั้นมีบ่ ไปทางหน้ามึงดู พูด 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 หลายกอ อันนี้เป็นป่าโจดเลาะนานะคะ รอบคลอง รอบนา หน้าห้องสังแทงนี่ล่ะ มีบ่ลูก โอ้ย หน่อยไรก็อย่าเอาเลยจิ มันปอกยากไหม <laughs> ลิตนเล็บได้ไหม นี่ นี่หน่อยจังซี่ก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เอา ไหน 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 คือถ่วงเป็นตาใหญ่ค่ะ พี่ว่าซะ โอ้ย เอา หัก เอา โอ้โห นี่เลยค่ะ แม่นขนาด ฮึบ <laughs> เฟิร์น มันบ่ถืกแหม หักเอาลูก มันยาวแหม หักเอา บ่แม่น เอา แนมคนละนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย ปล่อยไก่ <laughs> เบิ่งลูกสาวสิเอาหน่อนี่ <laughs> มันบ่แม่น เขาหักไปแล้ว โอ้ย เนี่ยมาเบิ่งเนี่ย อุ้ย นี่มึงเด้อ มึงเนี่ย เบิ่งพี่น้อง อื้อหือ กำลังป่งบ่จัก ฝนกำลังตกนะคะ หักเอาเฟิร์น ขุดเอาลูก ตะวันซ้อน จักหน่อน่ะ 10 กว่าหน่อพอดี หักได้ปะ ฮึบ อุ้ย เอาเฉพาะที่เอาได้ หน่อน้อยมันก็เอาไว้ อ่ะ หน่อใดเฮาหักได้ก็เอา หน่อน้อยก็เอาไว้ มันใหญ่ แบ่งหมู่กินนำ ผู้เขาหานำก้นอ่ะ มื้ออื่นมื้อฮือมันก็ใหญ่ดอก ฟังดูเหมือนใจบุญนะ <laughs> แต่ที่จริงแล้วหักไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> หักไม่ได้ไง โอ้ย อันนี้มันเล็กเกินไป นี่เล็กเกินไป ไม่ต้องเอานะ มันน้อยโพดลูก จ้ะ นี่ สวยเลย ว้าย ขาด ฮึบ ฮึบ เก่งมาก อ่ะ เอาอีกหน่อหนึ่งอ่ะ มีอีกหน่อหนึ่ง ได้บ่น้อบาดนี้ โอ้ อันนี้เขาเอิ้นได้แต่ปลาย อันนี้เขาเอิ้นได้แต่ปลาย อุ้ย สองหน่อเฮียงกันสวยเลยค่ะเนี่ย สองหน่อ สวยเลย นี่ เรียงกัน นี่ค่ะ โอ้โห พอดีค่ะ พอดีต้ม เอ้ย เข้าป่าระวังเด้อนี่พี่น้อง แมงบ้อง อันนี้มีพิษนะคะ นี่ ไปสูนเพิ่นนี่โปเบิดเลยนี่ โพ่งเลยเด้นี่ มีพิษสองหน่อ สองหน่อจ้ะ อุ้ย สามหน่อ นี่หน่อหนึ่ง เนี่ย ซ่อนตัวอยู่ในกกบักเม่าป่า <laughs> เฟิร์น เฟิร์น ฮู้จักบักเม่าป่าบ่ เนี่ยมาดู ไม่ใช่มะเม่าตาควายเด้ มะเม่าป่า กินได้ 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 เดี๋ยวกินให้ดู อ่ะ ก่อนอื่นนะ เอาหน่อไม้ก่อน สวยมากค่ะ นี่ สามหน่อ สี่หน่อกับกอนี้ นี่ นี่ก่อน โอ้ย มือบังกล้อง ปึ๊บ นี่ นี่ค่ะ กอนี้สี่หน่อ กอน้อยๆ ได้กอขี้ฮ้าย ขี้ฮ้าย มึงติล่ะ โอ้ย หมดละ ชิมดูสิ มะเม่าป่าน่ะ เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นกินให้เบิ่ง มะเม่าป่า สมัยแต่กี้บ่มีมะเม่าตาควายเนาะ กินมะเม่าป่า น้องเฟิร์นจะเคยเห็นแต่มะเม่าตาควายอยู่หลังบ้าน แต่ตัวนี้เขาเรียกมะเม่าป่า อร่อยไหม เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหมือนมะเม่าตาควายเราไหม
เหมือนกันเลย
<laughs> เหมือนกันสิ ก็มันมะเม่าอ่ะ โอ้โห เออ เออ เอารุ่นนี้ล่ะ เออ เอารุ่นนี้ เออ นี่ นี่ เอารุ่นนี้ ไหนอีกหนึ่งหน่อ นี่ ไหนดูสิ เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย หน่อประมาณนี้เด้อ มันจะปอกได้เด้อ เอาหน่อหน่อยหลายเจ็บนิ้วโป้มือเด้ <laughs> หมดหรือยัง เป็นตาหกแต่กะถือว่าบ่หกเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นป่าหากินน่ะนะ คนในชุมชนเฮาเที่ยว มื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่า 10-20 คนนะ บางคนก็ย่างผ่านซื่อๆ บางคนก็มาหากิน จะสังเกตว่ามันเป็นทางย่าง ทางเที่ยว
เน่าแล้ว
มันเน่าเหรอ เน่าไม่เอา <laughs> ไปตามทางย่างเพิ่นล่ะลูก ไปเลย ไม่ใช่ <laughs> เดินไปนำฮ่องอะ ขึ้นไปตามทางย่าง พี่น้อง ได้นำเขาอยู่เด้อ นี่หน่อใหญ่ๆ นี่ เขาเหลือไว้ให้อยู่ <laughs> โอ้โห ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โห มันอยู่ในจอมปลวก อื้อหือ เอ้ย นี่อีก อื้อหือ สองหน่อใหญ่จ้า โมเมนต์นะ เฮ้ย โอ้ หักเลยลูก อื้อหือ อ่ะ โอ้โห
เต็มแล้ว
อื้อหือ นี่ ใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ อื้อหือ นี่ มาตรฐาน นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาติเด้อค่ะนี่ อุดมสมบูรณ์มาก ยังมีให้เห็นอยู่ค่ะ น้ำใสไหลเย็น เต็มไปด้วยอาหาร <laughs> เนี่ย หน่อไม้ ทั้งหน่อไม้ปลูก ทั้งหน่อไม้ป่าล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ปลูก ตาเพิ่นปลูกไว้ กำลังเป็นหน่อเลยจ้ะ สองหน่อ เนี่ย หน่อไม้ปลูก หน่อไม้บ้าน หน่อไม้พื้นบ้าน เนี่ย ดูน้ำ ดูสายน้ำ เป็นไง เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมธรรมชาติแบบนี้ จะพยายามพาลูกมาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ มาหากิน เวลาไปอยู่นำคนอื่นสิได้หากินเป็น เขาจังสิบ่ว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่เป็น นี่ไง หน่อไม้ เธอเดินผ่านไปได้ยังไงลูก โอ้ นี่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  ลูกข่อย <laughs> เอาละค่ะ พอแล้วพี่น้องคะ ได้ต้มหนึ่งแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด็กดีฮักถิ่นแชนแนลนะคะ ตอนนี้เฮาได้หน่อไม้พอต้มหนึ่งละ นี่นะคะ ถังสีหนึ่งนี่ละส่ำต้ม <laughs> ถ้าเอากระสอบมาก็เต็มสอบเด้อค่ะ ที่จริงอะเนาะ จังใดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาทัวร์ไฮ่อีกเทื่อหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะลูก